สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาดูหัวใจหมูครับไป เราสามารถสังเกตได้ว่าหัวใจห้องฝั่งซ้ายจะมีความแข็งแรงกว่าหัวใจห้องฝั่งขวา เพราะว่าหัวใจห้องซ้ายต้องฉีดเลือดดีไปทั่วร่างกายจึงมีความแข็งแรงกว่า
ส่วนที่เราจะดูหัวใจห้องบนหรือห้องล่าง อันนี้คือหัวใจห้องบนนะครับ มันจะมีขนาดเล็กนะครับ นี่คือบนซ้าย ส่วนอันนี้ก็คือหัวใจบนขวานะครับ นี่ครับจะเล็กแบบนี้นะครับ ส่วนหัวใจห้องซ้ายล่างก็คืออันนี้ นี่นะครับ หัวใจห้องซ้ายล่างนะครับ จะมีขนาดลักษณะที่ใหญ่นะครับ ส่วนหัวใจห้องขวาล่างก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกันครับ
พวกเราได้ทำการอัดน้ำเข้าไปในหัวใจห้องบน แล้วน้ำที่ฉีดเข้าไปก็ผ่านหัวใจห้องซ้ายล่างและออกทางหลอดเลือดเอออร์ตาครับ แต่หากเราอัดน้ำเข้าไปในหัวใจห้องขวาบน น้ำที่ฉีดเข้าไปก็จะผ่านหัวใจห้องขวาล่าง และออกจากหลอดเลือด pulmonary artery ครับ ต่อไปเราก็จะมาผ่าหัวใจหมูเพื่อดูลิ้นกั้นของหัวใจนะครับ
One eternity later.
เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ถ้างั้นพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ